โลกียะก็คือธรรมที่ มันประกอบด้วยการปรุงแต่งตลอดเวลา นะคือธรรมที่มัน มีความคิดประกอบด้วยเหตุเหตุแล้วทำให้เกิดความทุกข์ อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเหตุนั้นจะเกิดทางตา หูจมูกลิ้นกายหรือใจ นะมันก็จะมีเชื้อมีเหตุ ทำให้เราคิดไปตาม สิ่งที่ปรากฏทางตา ได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูก ได้รสทางลิ้น ได้สัมผัสทางกายและได้นึกคิด ขึ้นมาก็จะสู่กระบวนการนะปรุงแต่ง นะให้เป็นเรื่องราว นะไปสู่ความทุกข์ นะ ธรรมหมวดนี้ นะจะอยู่ในกามภูมิ 89 ดวงนะจิตที่อยู่ในกามภูมิ 89 ดวง อยู่ในรูปภูมิ 15 ดวง และก็อยู่ในอรูปภูมิอีก 12 ดวง ทั้งหมด 3 ภูมินี้ 3 ภูมิจิต นะรวมทั้งหมดแล้ว 81 ดวง